สวัสดีครับ ก็ต่อนะ ก็ครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ติดแล้วอุ๊ไฟออกนะครับ ลองเกียร์เก่า อุ๊ยอุ๊ย ไฟ เย้ ไฟออกแล้ว นี่ตัวนี้มันไม่มีพินมาให้เรานะ ก็มันก็เลยดูลำบากหน่อย นะ
โตเร็วๆมากินแล้วเร็ว จะเก็บโต๊ะแล้ว
ก็แค่นี้ครับ บาลาดเราก็เสร็จสมบูรณ์ อุ๊ยอุ๊ย โดนสะเก็ดโทรศัพท์อ่ะ
เอาไหน
ก็สวัสดีครับ บาลาดผมใช้ไม่ได้ละต้องใช้ตัวนี้แทน แต่มันร้อน เลยนะมันร้อนเร็ว
แพงกว่าลูกอีก แพงสุดแล้ว
ตัวนี้สองขานี้มาเนี่ยมันไม่มีพินบอกเหมือนตัวก่อนนะ ตัวเก่าเราจะมีพินมาให้นะ แล้วก็มันน่าจะตัวละคนละตัวกัน อันนี้มันเป็นหลอดตัวกลมอันนี้มันเป็นหลอดตัวแบบตัวเหลี่ยมเนี้ย มันก็น่าจะตัวคนละตัวกัน สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำก็ทำตามผมได้นะผมก็แกะจากตัวบาลานนะ
ต่อโต้
อะไร
วางแล้วมากินก่อนไม่งั้นจะโดนตี